อะไรอะ คุยเรื่องอะไรอ่ะลืมอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีดิ
ได้ยินยัง
ฮัลโหลอันยอง
ได้ยินเสียงกันไหม
เนี่ยเปิดแล้วไม่ได้
เปิดมาแล้ว
อ่ะ ได้ยินยัง
เอา
เออเออ
เจอ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อีกแล้ว
โอเค
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใส่รหัสสมาชิก เสื้อ กองสลากพลัส สองร้อยตัวรอคุณอยู่เริ่ม มาเลยจ้า
โอเคมาแล้ว
โอเคเสียงมาแล้ว
เรื่องเรื่องขอขอเขียนนี่ก่อน
นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหนูนาสวัสดีคุณพงศักดิ์ สวัสดีคุณนาชุดา ไป สวัสดีครับ ไปไปไป กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็พิมพ์รหัสสมาชิกเข้ามาจ้า
แข็งโอเคแล้ว
ไหน
เสียงอะไรอ่ะโอเค
อยากได้เสื้อกันเต็มเลย
เอออยากได้เสื้อเสื้อมันสวยจริงพี่
เอา
แล้วเป็นผ้าแบบผ้าอย่างดี คอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างดี
อืม
ใส่ไปเดินทูแบบดีมาก
ปัง
ใส่เดินทูแบบแดงมาก
แดงมาก
โอเคคนเริ่มมาแล้ว
เปิดเพลงคอๆหน่อย
มาคุณ คุณเจี๊ยบเจี๊ยบผมขอเสื้อหน่อยจ้า
เจออีกแล้
หวยงวดสามสิบออกแล้วไม่ใช่หรออันนี้เราแจกเป็นลอตเตอรี่เลขชุดห้าห้าอ่ำ
ว ห้าใบห้ารางวัลค่ะแล้วก็เสื้อ
ห้าใบห้ารางวัลของงวด
ของงวดสามสิบธันวา
ไม่ใช่ค่ะแจกของงวดสิบเจ็ด ลอตเตอรี่เราแจกงวดหน้าไงเออ
อ๋อ เออ
ลอตเตอรี่เราแจกงวดหน้าแต่เรานับยอดจากคนซื้อในงวดนี้งวดสามสิบธันวา
เนี่ยมอบเพลงนี้ให้แก่คนที่ไม่ถูก
เออ
เจออีกแล้ว
เอา ชื่อเพลง
เจอดิเจอ
เอาอีกแล้วชื่อเพลงอ๋อเราเจอกันอีกแล้ว
เราเจอกันอีกแล้วเมื่อเช้าก็เจอไปรอบหนึ่ง
เออ ห้อง
เป็นเตียงนะ
ไป
ตอบพี่น้อง
ไป เบอร์
พี่นึกว่าเป็นเค้กจะกินคืออะไร
ใช่หรอ
บอก
อะไรวะ
ไม่ใช่เทียนหอม ไม่ได้
พี่นายบอกว่าเทียนหอมมันเค้ก
น่ารัก งวดนี้ไม่ถูกขอเสื้อโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์รหัสเข้ามาเดี๋ยวระบบจะดูดแล้วแบบว่าใครได้เสื้อ เราแจกกันทุกงวดเลยทีเดียว ไหนคุณลองแกะโชว์เสื้อหน่อย
อันนี้เป็นเสื้อของงวดนี้นะคะแต่เราจะแจกชุดนี้เนาะอ่ะเรามาแจ้งกันก่อนไหมว่าของงวดสิบหกธันวาคมเป็นไง เรื่องเสื้อ
อ๋อเสื้อของห้องงวดสิบหกธันวาคม อาจจะส่งจัดส่งล่าช้านิดนึงเนื่องจากเรา สั่งไปแล้วเขาติดออเดอร์ช่วงปีใหม่เยอะเลยทำให้เขาผลิตล่าช้าแล้วก็
ใช่ค่ะ รบกวนเบาเสียงด้วยค่ะ
ถ้าได้ ถ้าได้มาเราก็รีบจะส่งให้นะครับ อืม
รอคนเข้ามาก่อนไหม ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วคะเบาเสียงให้หน่อย บอกให้เบาเสียงไม่ให้ปิด
ยังไม่มีใครส่งห้องวีนะ
ส่งแล้ว
เขายังไม่ส่ง โอเคส่ง โอเค เราคนเริ่มครบสามร้อยแล้วเราก็ มาเริ่มแจกกันดีกว่า
ลูกค้าบอกว่าขอรางวัลปลอบใจค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะเนี่ยอันนี้สำหรับผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดของงวดสามสิบธันวาค่ะ
เออแล้วก็
เราแจกจริงสองร้อยรางวัลแล้วก็เป็นลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบห้ารางวัลของงวดสิบเจ็ดมกราค่ะ
เออ ใช่แต่เราก็ต้อง recap กันก่อนว่า
อืม
วันนี้มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเราอีกแล้วจ้า
ปังเวอ
เออ
ร์
อีกแล้ว
ถือว่าเป็นงวดที่สิบที่มีถูกรางวัลของ
คุณ อุดอุมาพร
คุณมาพรใช่
ชัย
คุณมาพรนะน้องปันน้องกัปตัน
ปันปันไม่ใช่หรอปันปันหรือกัปตัน
โทรปะ น้องกัปตันรับโทรศัพท์แม่อาบน้ำให้น้องปันปันอยู่
อ๋อมีลูก
ใช่
เออ
สองคนเดปัง
เออลูกสองคน
เออ
ขอแสดงความยินดีกับคุณอุมาพรด้วยนะคะ
ก็รับ
รับเงินจาก ซี อี โอ ได้เลยวันพรุ่งนี้
ใช่แล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะมีภาพให้ติดตามกัน
เนาะ ใช่เราติดตามกันหน้าเพจกองสลากพลัสได้เลยนะคะ
ลองค่ะแล้วก็ อ่าใครที่ถูกรางวัลก็เราก็มีโพสต์อยู่ด้านล่าง
จริงๆอยากให้ดูเรื่องนั้นเดี๋ยวเปิดให้ดู
ขอเสียงการันตีที่แบบว่าโอนไวจ่ายเต็มจริงไหม
เดี๋ยว
คนที่ถูกรางวัลคุณก็จะได้ลุ้นรับเลขชุดสองใบ ห้าไอ้ห้ารางวัลถูกต้อง
เอาเห็นไหม เห็นไหมพี่บอล เอานี่ใส่กล้องให้หน่อย
insert
insert ให้หน่อย
insert แบบมือให้หน่อยมันนวล
แบบมือ
insert มันนวล
เอารูปนี้ให้ลูกค้าดูหน่อย
ไปค่ะ
เออ
อันนี้นะคะเป็นรีวิวจากโพสต์นี้ชัดไหมอ่ะ
รีวิวของโพนี้กล้องแก่ง
เออได้อยู่
กระจกแก่งนะ
ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โอเค
อ่ะ
แล้วก็ recap กันก่อนเนาะ
เออ
เออได้แล้ว เป็นรีวิวจากโพสต์นี้นะคะก็คือใครที่ถูกรางวัลเนี่ยแล้วได้รับเงินเต็มจริงไหมนู่นนี่นั่นเนี่ยมารีวิว
เออ
นี่นะ
ที่ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ
เราจะสุ่มแจก
ลอตเตอรี่เลขชุดสองใบจำนวนห้ารางวัล
ห้ารางวัล ไป
เดี๋ยวเราจะประกาศผลหน้าเพจอีกทีนะคะติดตามได้เลยค่ะเร็วๆนี้
ใช่แล้วก็
อ่ะก็
บอกแล้วก็เราก็จะมาอีกเรื่องหนึ่งคือ เลข จากไลฟ์บ้านพีเฮียนคือ
ไลฟ์ผีเฮียน เมื่อวานนี้คุณก๊อฟแก๊ป
เต็มเต็มหกสามสามหก
ก็คือเป็นเลขจากลูกปิงปองที่ ซี อีโอน็อตของเราเนี่ยเขย่า
พี่โอ สุ่ม เออเขย่าให้ถูกต้อง
เขาเรียกว่าสุ่มหรือเขย่า
เขย่าเขย่าเขย่าแล้วจับได้พอดี
เขย่า เข้าเต็มๆเลยสองตัวท้ายค่ะ
หกสามสามหก
ใช่นี่มีทีมงานของเราเนี่ยถูกเลขท้ายสองตัวไปแล้วด้วย
ถูก ทีมงานที่ไปเมื่อวานที่ไปที่เป็นคนไปอ่ะถูกหนึ่งใบกับ
ที่ไปเออ
ปังมาก
สลับพลัส
แล้วงวดนี้คุณก๊อฟแก๊ปถูกไหม
ก็ ไม่ถูก
ซื้อไปกี่ใบเล่าสิ
สิบหกใบ
ปังมาก
เอาอีกแล้
และ
ว
ถูกหลอกอีก
เอ
อันนี้ก็ซื้อไป
แล้ว
อ
ห้าใบเหมือนกันเอาไม่ถูกรางวัลเช่นกันค่ะไม่เป็นไรต้องมีงวดงวดหน้าต้องเป็นของเรา
ถูกหลอกให้ซื้ออีกแล้ว แน่นอน
มีเชื่อว่า
แล้วก็เราจะมา
อืม
วันนี้เรามีคนถูกรางวัลมากถึงแบบมูลค่ารวมมากกว่าเก้าสิบล้านบาท
ปังมาก
อีกนิดจะร้อยล้านอ่ะ
ก็ต้องแบบ
อีกสิบล้านอ่ะได้รายล้านแล้วอ่ะปัง
อีกสิบล้านอ่ะก็ใกล้
ก็
เวอร์
แล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ถึงของเราก็สิบเอ็ดร้อยล้านนะพี่
มีใครถูกรางวัลบ้างคะรายงานตัวมาเร็ว
เออ เรา
เออ
ตอน
จะเรียกคุณขึ้นไลฟ์อ่ะ
คุณ
เออแต่จริงแต่แต่จริงๆนะตอนนี้คือกำลังดำเนินการโอนเงินอยู่
คุณ
ใช่ก็มีทีมมันเมื่อกี้ที่ขึ้นไปดูชั้นข้างบน
ใช่
วุ่นวายเลย
ปิดห้องแบบโอนเงินเดียวเลย
ใช่โอนเงินอย่างเดียวเลย
เห็นนั่งเพื่อนนั่งอยู่แบบโอนแบบ โอนอ่ะไม่ได้
แต่ก็ได้แต่ก็ได้เงินหลายคนแล้วนะจากที่ดูแบบรีวิวใต้โพสนั้นมา
ใช่เนี่ยอ่านรีวิวรีวิวที่เราให้ไปรีวิวค่ะ
ไวมาก
มากกว่าสี่ร้อยท่านละสี่ร้อยคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ปังมากเขาบอกว่าไวมีมีคอมเมนต์อันนึงที่เห็นเมื่อเช้าเมื่อเมื่อตอนเย็น
โอนไวมาก อะไร
แบบโอนไวมากโอนไวไปไหมเนี่ยพูดอย่างนี้ จริง
โอนไวมากไม่หักสักหนึ่งบาทรับเต็มเต็ม
อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ซื้อครั้งแรกก็ถูกเลย
ปังเวอร์
ปังมาก ถูกลอตเตอรี่กับกองสลากพลัสครั้งที่สามแล้วค่ะโอนไวจ่ายเต็มไม่หักยอดเยี่ยมจริงๆเลิกเป็นลูกค้าประจำไม่ได้เยี่ยมมาก รางวัลเลขหน้าสามตัวแปดใบโอนไวมากสุดยอดแล้วก็อย่างที่แกเห็นมีลูกค้าแบบรู้ตัวแล้วว่าถูก real time แบบที่เรามีระบบใหม่
ขอส่งงานพี่แอมนะ
โอเค <laughs> รู้ผลแบบ real time แบบ ประกาศผลรางวัลแบบรางวัลที่ห้าปุ๊บเสร็จเขาไปเช็คอ้าวถูกรางวัลที่ห้าตั้งแต่ไม่
ใช่มันมีที่หน้าเว็บหน้าแอปเลย
ใช่ถูกต้อง
ปังเวอร์
ไป
แป๊บนึงนะ
หางาน
ขอส่งงานแป๊บนึงนะคะ
แล้วก็เห็นก็เซียวน็อตกระซิบมาว่าคนถูกรางวัลกับกล่องสุ่มเยอะมาก
จำนวนเท่าไหร่
อย่างสมมติว่ากล่องสุ่มมีหนึ่งหมื่นกล่องถูกละสองพันสองพัน สองพันกล่องแก่ง
ประมาณที่ที่ที่เราดูเช็คล่าสุดอะที่ที่เราดู
คิดเป็นประมาณสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สามหรือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นแหละอืม
แป๊บนึงนะเราส่งให้เธออยู่
เธอเนาะ
เธอดู ก็คืองวดเนี้ยสามสิบธันวาคือเราขายกล่องสุ่มไปทั้งหมด เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้ากล่องปังมาก
เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้ากล่อง แล้วก็กล่องที่ถูกไป หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด กล่อง
ปังมาก
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเยอะมากซึ่งปกติลอตเตอรี่ที่เราทำสถิติกันหลังบ้านคือ ถูกแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ซื้อ คันที่บอกว่ากล่องสุ่มน่าสนใจมาก
ใช่เนี่ยแล้วงวดหน้าเรามีเซอร์ไพรส์อีกค่ะคุณแก๊ปก็คือเราจะมีกล่องสุ่ม
กล่องสามใบห้าใบสิบใบ
ห้าใบแล้วก็สิบใบ
ถูกต้อง
เป็นราคาต่างกันเลย
แต่ยังไงทุกใบก็ราคาราคาเดียว
ใช่
อย่างชุดกล่องสิบใบงวดนี้เท่าไหร่ก็เก้าร้อยเก้าสิบ ถูกต้องนั่นเอง
ถูกมากแล้วก็คือมีลูกค้าหลายท่านเลยที่ได้แบบคือการันตีแน่นอนว่าได้เลขชุดห้าใบ
ใช่แต่ก็มีเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชุดชุดสิบใบอยู่ในนั้น
อ่าใช่แล้วก็มีที่เห็นที่เห็นตอนที่เปิดระบบใหม่ๆเป็นแบบเลขชุดสามใบแล้วก็เลขชุดห้าใบแล้วก็แบบเป็นเลขใบเดียวสองใบแล้วก็มีลูกค้าถูกรางวัลเยอะมากคือปังเวอร์
อืม สองใบ ใช่ ใช่ถูกรางวัลเยอะมาก
จริง
สุดยอด
อ่ะเราไปเริ่มสุ่มกันเลยไหมคนเข้ามาเยอะหรือยัง
โอเค ประมาณสองร้อยห้าสิบคน ถูกค่ะแต่ยังไม่ได้เงินเลยรอรับภายเที่ยงคืน
รอรับ
รอ
ได้เลย
ค่ะ
เลยรอเลยเรากา
ยังไงก็ได้
เที่ยงคืนนี้
รันตีอยู่แล้ว
ก่อนเที่ยงคืนแน่นอนรับประกันเลย
โอเคเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวทีมงานสุ่ม เสื้อกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ
ใช่ค่ะเราจะเริ่มสุ่มแจกเสื้อสีแดงกองสลากพลัสสองร้อยรางวัลแล้วก็จะแจกสักหนึ่งร้อยก่อนแบบกดหนึ่งร้อยก่อน
โอเค
เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ
กดหนึ่งครั้งเท่ากับยี่สิบท่าน
โอ้ย
พี่ก็กด
โอเค
อ่ะจัดไปดิ
พี่ก็กดห้าครั้งใช่ไหม
มาครับ
เออ
โอเคเรามาแรนดอมกันเลยเป็นเสื้อตัวนี้นะคะสวยๆ
เออแล้วก็
สองร้อยตัว
สามสอง
มา
กดจ้า
หนึ่ง
กด
ใหม่จะมีอะไร
หนึ่
เลย
บ้างไป
ง
เราดูไปกดดิ
เอายัง
กดนะ
เกมกดไม่ติด
กดกดตรงกลางกดแรนดอมตรงกลาง
อ่ะ เอาใหม่ลูกสามสองหนึ่งไป
ได้ปะ
ผมไม่ได้
จริงเหรอเดี๋ยว
เอาแล้ว
ไม่จะแกปเช็คตอนแรกแกปว่าลองกดได้นะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
สักครู่นะคะ
เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค
อ่ะ จี จี รอสักครู่นะ
แป๊บนึงนะคะ
โอเคเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ได้ไหม
โอเค
เก็บได้ไหม
สามสองหนึ่ง
ได้ได้เนาะโอเคไป
โอเคมา
เอายังเอาใหม่
โอเคมา
แล้ว
เออมา
เอาใหม่เอาใหม่เอา
แล้ว
แล้ว
ใหม่มามามา
กดแล้ว อันนี้คือยี่สิบยี่สิบรหัสใช่ไหม
ตามมา
อ่ะกดอีกสี่ครั้งค่ะพี่
ไป
เออรันแล้วรันแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะคะรหัสสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้งที่หน้าเพจกองสลากพลัสนะคะหลังจากไลฟ์นี้จบเนาะ
สี่
สี่ครั้งยัง ทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเลขหรือยัง
เออ
โอเค
แถว
ครบค่ะหนึ่งร้อยเลขฟังเวอร์
ฟังมาแต่ถ้าอาจจะเล็กอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ยังไงเราก็เดี๋ยวเราจะมีประกาศโพสประกาศให้ครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะหลังไลฟ์นี้จบเนาะ
แล้วก็ใครที่ได้รับเสื้อก็สามารถเข้าไปที่หน้าตู้เซฟของคุณจะมีให้กรอกอยู่ว่าคุณได้รับเสื้อนะหรือว่าถ้าเห็นรหัสถ้าเห็นรหัสใช่
เออใส่ทั้งแบบข้อมูลส่วนตัวเนาะก็ชื่อนามสกุลที่อยู่ไซส์เบอร์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ แล้วก็ถ้าสมมติว่า อยากได้ใครที่พลาดใครที่พลาดโอกาสอยากได้ไม่ต้องห่วงเราแจกทุกงวด
ใช่
งวดละสองร้อยตัวแล้วก็เลขชุด
แล้วก็ลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบห้ารางวัลทุกงวดค่ะ
ไปห้ารางวัลถูกต้อง ไหนมีพี่คนไหนได้เสื้อกันไหม
ลูกค้ามองเห็นไหม
ไหนลูกค้ามองเห็นไหมเนี่ยลูกค้าลูกค้าหา แต่งั้นเดี๋ยวเรามีแจกเดี๋ยวเรามีประกาศอีกครั้งนึงไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ตัวเล็กนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเอ่อไปกดอีกหนึ่งร้อยรางวัลค่ะเป็นเสื้อยืดเหมือนเดิม
อ๋อมีคุณ
ก่อนเลยค่ะทีมงาน
มีคุณโบวี่ด้วยส่ง ส่งแบบเป่า
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เออเสื้อเลยจ้า
โอเคนะสามสองหนึ่ง
กดเลยค่ะ
แจกหมวดงวดไหนแจกงวดหนึ่งสิบเจ็ดพฤศจิกายนสิบเจ็ดพฤศจิกา
เอาใจเย็น
แจกงวดสิบเจ็ดมกราคมของปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะของเป็นอันนี้เป็นลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบเนาะ
ใช่
ลอตเตอรี่คือลอตเตอรี่
ที่เห็นเป็นงวดสามสิบคือลูกค้าที่ซื้อในงวดสามสิบธันวาคม
ใช่ค่ะ
จะแจกลอตเตอรี่ของงวดสิบเจ็ดธันมกราคม
เจ็ด สิบเจ็ดมกราคมค่ะงวดนี้ย้ำอีกทีหนึ่งเอ้ยปีหน้าออกสิบเจ็ดมกรานะคะเพราะว่าวันที่สิบ
ๆนะ
ต้อง
หกเนี่ยเป็นวันครูก็เลยจะเลื่อนไปวันที่สิบเจ็ดมกราค่ะ
เป็นวันครู ต้อง
ครบหรือยังคะสองร้อยรางวัล
มึงสี่ใจเย็น
นับอยู่
โอเคนับอยู่
โอเคครบแล้วสองร้อยรางวัลค่ะเสื้อยืด
โอเลโก้
อ่าสุดยอด
เอ้ยดีดี
ก็รอรับเสื้อแล้วก็เดี๋ยวจะ สามารถกรอกได้ที่หน้า
หน้าแอปกองสลากค่ะนะคะกดไปที่หน้าข้อมูลสมาชิกใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไซส์เสื้อให้เรียบร้อย
ไปดู ถูกต้องจากกับเสื้อสวยๆจากกองสลากไปเลย
ใช่อะย้ำเสื้ออีกรอบหนึ่งเป็นเสื้อแบบนี้นะคะเราสุ่มเสร็จแล้วเนาะสองร้อยรางวัลค่ะ
ยิ้ม ถ่ายรูป
แชะ
แค่โอเค
ถ่ายละ
ไหนมีใครได้เสื้อบ้าง
รายงานตัวหน่อยเร็ว
เอางานตัวหน่อย ใครที่ไม่ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องน้อยใจเลยเราแจกกันทุกงวดจริงๆโดยทีมงานคุณภาพทีมเดิมเนาะ
ใช่ ออกแบบโดย
ทีมงานคุณภาพทีมเดิมเหมือนกันใช่
อืม ปังอ่ะ
ปังมาก
อ่าตอนนี้มีคนดูสองร้อยสี่สิบสองคนแล้วค่ะ
เอาไงเราจะมาเริ่ม
เริ่มแจกเลขชุดห้าใบกันเลยไหมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อ่าใครไม่ได้เสื้อรอดูเลขชุดห้าใบก่อน
ใช่อาจจะได้เลขเลขชุดห้าใบก็ได้คนที่ไม่ได้เสื้อเนาะ
เออ
ใช่
ปังเวอร์
เลขชุดห้าใบห้ารางวัล
เริ่มสุ่มเลยไหม
ท่านแรกเลยไม่เป็นการเสียเวลาท่านแรกเลยกับพี่
เป็นกดท่านแรกก่อนนะคะทั้งหมดจะมีห้ารหัสนะ
มา รันกดได้ไหม
รันไปที่รหัสแรกค่ะ รหัสอะไรเอ่ยมองมาหัน
ท่านแรกมองไม่เห็น
พี สามสองห้าเก้าเจ็ดครับ
อุ้ยอยู่ในไลน์
P
P
ไหมเอ่ย
สาม
สาม
อยู่ในไลน์ไหม
สอง
สอง
เอ่ย
เก้าห้าเจ็ด
ห้า
P สามสองห้าเก้าเจ็ด
สามสองห้าเก้าเจ็ดครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะ P สามสองห้าเก้าเจ็ดค่ะได้ลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบค่ะ
ปา
ไปที่รหัสที่สองกันเลยค่ะ
ถ้าซื้อข้างนอกชุดห้าใบก็หลายบาทเนอะ
แพง
ล่าสุดเห็นเจ็ดร้อยแม่
โหดมาก
ชุดห้าใบเจ็ดร้อยใช่ใช่
เลขชุดห้าใบเจ็ดร้อยเลยเหรอ ซื้อไหนเนี่ย
พีหนึ่งเก้าเจ็ดหกหกศูนย์
แพงขนาด
พี
รหัส
หนึ่งเก้าเจ็ดหกหกศูนย์
P หนึ่งเก้าเจ็ดหกหกศูนย์โอเค
หกหกศูนย์
ถ้าอันนี้กับ
อันนี้ รางวัลที่สองแล้วเนาะ
ใช่ใครที่ได้รีวิวใต้โพสให้หน่อย
ใช่พี่เจสวัสดีค่ะ
ว่าฉันดูไลฟ์อยู่ ฉันดูแบบแบบฉันดูไลฟ์อยู่ฉันได้เสื้อฉันได้ ฉันได้ลอตเตอรี่ชุดห้าใบ
อวดมาได้เลย
อวดมาได้เลย
เราจะอวยยศให้
เป็นไรที่ชิลไง
เออถูกต้อง
อย่าไปซีเรียส
จริง
เริ่มสุ่มรหัสที่สามแล้วเนาะ
ที่สาม
เครหัสที่สามนะครับ
บายว่า
K
เฮ้ย
เคสามห้าสี่สามสี่เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
ย้ำอีกครั้งค่ะ
เคสามห้าสี่สามสี่เจ็ดครับ
อุ้ยเลขสวยอ่ะ
K สามห้าสี่สามสี่เจ็ดถูกต้องไหมคะ
เคสามห้าสี่
โอเคอันนี้เป็น
อยู่ในไลน์ไหมนะ
รางวัลที่สาม
ใช่
เหลืออีกสองรางวัลค่ะลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบ
อยากรู้ว่าลูกค้าอยู่ในไลฟ์ไหมอยากรู้ว่า
ถ้าสมมติถ้าใครรู้ตัวเป็นผู้โชคดีเนี่ยคอมเมนต์มาบอกในไลน์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์ด่วน เออเราจะแบบอุ้ยเราแจกได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออขอแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่ะเริ่มไปที่รหัสที่สี่กันดีกว่าค่ะ
ใช่ที่สี่จ้า
พี่วันรู้เรื่องอยู่
P ห้าสามสี่ห้าห้า P ห้าสามสี่ห้าห้า
P ห้าสามสี่ห้าห้า
P ห้าสามสี่ห้าห้า
ห้าห้า โอเค
อ่า
ท่านสุดท้ายเลยจ้า
ท่านสุดท้ายเลยค่ะหลังสุดท้าย
ท่านสุดท้ายเลยจ้า
สงสาร เลขอะไรอ่ะ
ท่านสุดท้ายขึ้นเมืองพี่
มองมองไม่เห็นอ่ะ
P เก้าศูนย์ห้าเก้าแปด
P
P เก้าศูนย์ห้าเก้าแปด
เก้าศูนย์ห้าเก้าแปด ได้รับลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบไปเลยค่ะครบถ้วนแล้วเย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอทวนอีกครั้งหนึ่งลอตเตอรี่ชุด
้ เลขชุดห้าใบ
ห้าใบห้ารางวัล
ห้ารางวัล
ท่านแรก P สามห้า ไอ้ขอโทษค่ะ P สามสองห้าเก้าเจ็ด
ต่อมา P หนึ่งเก้าเจ็ดหกหกศูนย์
ท่านที่สาม K สามห้าสี่สามสี่เจ็ด
รหัสต่อไป P ห้าสามสี่ห้าห้า
อ่ะ
และท่านสุดท้าย P เก้าศูนย์ห้าเก้าแปด ลอตเตอรี่อันนี้ลอตเตอรี่จะอ่าเรียงตัวแตกต่างจากเสื้อผ้าจากเสื้อ
สบาย
จากเสื้อ
จากลอตเตอรี่จะสามารถทัก inbox ทางเพจไปเลยว่าเนี่ยฉันรหัสนี้จริงนะ
ใช่ ฉันได้
มา confirm
แล้วแคปหน้าตู้เซฟของคุณมาแบบว่าฉันรหัสนี้จริงๆ
เออ
เออแล้วก็จะ
เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเนาะแล้วก็ชื่อนามสกุลด้วยนะ
แล้วก็จะแจกลอต ใช่แล้วก็จะแจกลอตเตอรี่ของงวด
สิบเจ็ดมกราคมค่ะ
สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและคือลอตเตอรี่เนี่ยจะเข้าตู้เซฟวันที่เปิดระบบขายนะคะ
ใช่ ใช่เราจะเข้าเซฟให้ทันทีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็เราจะประกาศผลทุกอันเนี่ยทั้งเสื้อยืดทั้งลอตเตอรี่เลขชุดห้าใบเนี่ยที่หน้าเพจกองสลากพลัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ใครที่ยังไม่รับเงินก็ไม่ต้องห่วง
ตอนนี้เรากำลังเดิมเนินดำเนินดำเนินการโอนเงินรางวัลอยู่ค่ะ
ทีมงานกำลังโอนเงินอยู่ โอเค วันนี้ก็ต้อง
ได้รับเงินก่อนเที่ยงคืนแน่นอนเนาะ
ถูกต้องจ้า เราวันนี้ก็ไอ้ขอประกาศอย่างหนึ่งคือ
อันไหน
ช่วงวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า
กองสลากพลัสแล้วก็สลากคอมจะปิด ทำการ
ใช่ค่ะเป็นการหยุดวันหยุดปีใหม่ของบริษัทเนาะ
วันหยุดปีใหม่ ใช่อาจจะไม่มีแอดมินตอบหรือเราตอบล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะประกาศอีกครั้งที่หน้าเพจเหมือนกันค่ะวันหยุดพนักงานเนาะ
ยังไง ใช่ ใช่
อืม
ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสวัสดี
ค่ะ ค่ะ ขอให้อ่ะอวยพรลูกค้ากันหน่อย
อ่ะ
อ่าไปพอ
ดีกว่า
อ่า
ลูกค้า
เออ
อ่าอ่าอ่าโอความปีใหม่หน่อย
ขอให้ลูกค้ากองสลากพลัสทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเนาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
อืมแล้วก็ปีหน้าก็ของแกมคือขอแบบขอให้ปีหน้าฟ้าเปิดลูกค้ารับทรัพย์กันรัวๆเลยทีเดียว
ใช่ขอให้ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสเยอะๆ
ถูกรางวัล ใช่แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะแล้วพบกันใหม่เวลาถ้าพบเราสองคนคือจะพบกันที่
เจอกันใหม่ เราแจก
สุ่มแจก
โอเค
ค่ะวันนี้พวกเราสองตนสองตน
มา
สองต้น
คืออะไร วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
สองตอน
สวัสดีค่ะ
ะ
Happy New Year จ้า
เอ้าอุตส่าห์ร้องเพลงคิมิโนโตะ
ปิดไลฟ์ดิปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์ทำไม ปิดไลฟ์สิ
โยโย่
ขอลาขอลาไปกับเพลงเอาอีกแล้วด้วยค่ะ
โยโย่ โอ้เจ้าความรักนั้นนะครับในดวงใจ
ขอยัง ขอยัง ขอยัง
ปิดไลฟ์